สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ อยู่ที่ร้านเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับ อยู่บนถนนโยธินพัฒนาที่เชื่อมกับถนนประดิษฐ์มนุธรรมหรือว่าถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานะฮะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็เป็นแมคโครนะฮะ ก็เป็นแมคโครที่เปิดใหม่นะฮะ ข้างในก็มีสองชั้นนะฮะ เป็นแมคโครใหญ่เลยนะครับ ข้างล่างเป็นร้านอาหารส่วนตัวแมคโครก็จะอยู่ข้างบนนะฮะ ใครที่จะซื้อของเยอะๆก็เชิญได้เลยนะฮะ แมคโครสาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะฮะ แมคโครสาขาใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆมากินร้านเตี๋ยวไก่ตุ๋นก่อนนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ ตรงนี้ก็มีของขายนะครับ เป็นข้าวเกรียบ ข้าวตังนะครับ ขนมขบเคี้ยวต่างๆ นานาชนิดนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารทางร้านของเขานะครับ ก็มีที่เป็นทั้งประเภทข้าวแล้วก็ประเภทก๋วยเตี๋ยวนะครับ ของทานเล่นก็มีนะฮะ อันนี้ก็คือขนมจีนน้ำยาปูราดนะครับ ราคา เก้าสิบ บาทนะครับ เป็นเมนูแนะนำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเมนูอาหารนะครับ ก็มีทั้งราดข้าวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกับข้าวแล้วก็ของทานเล่นนะครับ พอพี่กลับมาด้านหลังก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มแล้วก็ของหวานนะครับ อันนี้ก็คือข้าวหมกไก่มัสมั่นนะครับ อันนี้ก็คือซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือสุกี้หมูนะครับ ครับ อันนี้ก็คืออาหารแนะนำนะครับ ขนมจีนน้ำยาปูนะฮะ เขาก็จะเสิร์ฟพร้อมกับชุดผักนะฮะ เป็นเครื่องเคียง ครับ อันนี้ก็คือผัดไทยเส้นจันทร์มันกุ้งนะครับ เขาก็จะเสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงนะฮะ เป็นเครื่องปรุงรสนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเมนูทานเล่นนะครับ ปีกไก่ทอดนะครับ เขาก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับร้านเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะฮะ อยู่บนถนนประดิษฐ์มนูธรรมครับ ถนนโยธินพัฒนานะฮะ ก็สามารถแวะมาทานได้นะครับ ก็มีเมนูหลากหลายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูราดข้าว เมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นกับข้าวของทานเล่นก็มีนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ